อยากให้ทุกคนพุ่งตัวไป Central ชลบุรีด้วย เพราะอีซูซุฮั่วเชียงจันทร์เขายกห้างเอาไว้กลางรถสุดเท่อย่าง Mu X RS ตัวใหม่ล่าสุด รีบ save รีบแชร์ด่วนเลยค่ะ เพราะว่าแค่ลงทะเบียนหน้างานเนี่ยก็ได้ของกินฟรีแล้วทั้งมาการองแล้วก็น้ำแถมยังได้ถ่ายรูปที่photo booth อีก มี prop ให้ด้วยน่ารักมาก และไฮไลท์ของงานนะคะ จะเป็นรถคันนี้ Izusu Mu-X RS อันเนี้ยคือรุ่นท็อปที่สุดของ Mu X เลยนะคะ มากับดีไซน์ใหม่สุด peak และคันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดสีเทา Eagle Opaque สวยสง่าดังคุณชาย เป็นสีที่มีแค่ในรุ่น RS เท่านั้นเป็นรถที่ดูหล่อมากเลยอะหลังคาสีดำกระจังหน้าก็เป็นแบบใหม่ค่ะ Black Diamond Grille ด้านหน้าก็คือกว้างเลยนะ และคนขับขับสบายแน่นอน พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบ ADAS Gen ใหม่ มีกล้องรอบคัน 360 องศา แล้วก็มีกล้องใต้ท้องรถด้วย บ้านไหนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเจ้ากล้องใต้รถเนี่ยช่วยน้องได้แน่ๆ ห้องโดยสารก็กว้างไปไหนมาไหนเป็นครอบครัวได้สบายเลยตัวเบาะจะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสี lime green แบบนี้ มีปักสัญลักษณ์ RS ด้วยเท่สุด ข้างหลังกว้างมากแล้วพอพับเบาะพับอะไรนะ ใส่ของได้เพียบ ใครที่กำลังเล็งจะซื้อรถ Isuzu คันใหม่ ก็สามารถไปดูไปสอบถามไปจองกับบูธ Isuzu ฮั่วเชียงจันทร์ได้เลยยิ่งถ้าจองภายในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็จะได้กระเป๋าร่ม บัตรคีบตู้ตุ๊กตา ซึ่งในตู้มีลาบูบูด้วยนะ แล้วก็ได้คูปองมากินเมนูพิเศษจากร้าน After You ด้วยค่ะ ฟรี ใครที่ดูรูปโฉมรูปลักษณ์ของรถแล้ว แต่ยังรู้สึกว่ายังไม่พอ ต้องการที่จะลองขับ เขามีบริการให้ test drive ด้วย แล้วก็จะได้เสื้อ Mu X RS Limited Edition ไปเลย งานนี้นะคะ Mu X The Next Peak Fest เขาจัดถึงวันที่ 24 กรกฎาคมแต่ใครที่เป็นแฟนๆ ของคุณส้มมาลี คุณเตตะวัน แล้วก็คุณคิว ต้องรีบไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมาแค่วันเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้น 20 21 ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปได้เลยที่ Central ชลบุรีชั้น1แล้วถ้าอยากจะจองนะคะ ก็ไปจองได้เลยกับบูธอีซูซุฮั่วเชียงจันทร์